มีคนบอกว่าวันเกิดวันเดียวกัน มีคนถามป้านุชอายุเท่าไหร่เขาอยากเอาไปตีเลข54เหรอ54อายุป้านุช ก็ไปตีเลขกันเอง ดู YouTube กันยังครับทุกคน เชียร์ YouTube หน่อย YouTube ตอนใหม่เรื่องอะไร วันแม่โอเค <laughs> เป็นไปเราไปรับรางวัลนะครับ คุณย่าได้รางวัลแม่ดีเด่นแล้วก็ไปรับรางวัลมา ตกลงไม่มีใครตัดเค้กเลยเหรอนี่รออยู่เนี่ย ป้านุชมา ทุกคนรอกินอันนี้สติช อัญญาอยากกินอะไรคะ
กินสติ๊กของน้ำโมค่ะ
เอาขาลงมา นั่งอันนี้โอเคเก่งมากนั่งรอตรงนี้
รอนะ
อุ้ยหูขาดแล้วเนี่ย
อุ้ย ที่หูไม่มีแล้ว
โอ้ตาหาย
อุ้ย อุ้ย
อันนี้จมูกสติ๊กจะหายแล้ว
อุ้ย
หนูทำอะไรเหรอลูก
มีคนอวยพรบอกว่าให้ป้านุชสุขภาพแข็งแรงนะ ชี้เลยหนูเอาอันไหน
เอาไหนคะเอาตรงไหน
เอาสติ๊กเนี่ยสติ๊กมีตั้งหลายชิ้นลูกเอาชิ้นไหนคะ
ตา ตรงหู
เอานี้อันนี้อันนี้ เอาอันนี้เอาอันนี้ตรงตาหน่อยค่ะ
ตรงนี้นะ รอแป๊บนึงนะคะ
เหมือนยูสุ
มันไส้อะไรอ่ะ จริงเหรอแล้วเขาจะกินได้เหรอ ไม่เคยเห็นนะเค้กยูสุเป็นไงอ่ะ
มันเป็นไส้ยูสุ
อัญญาแล้วหนูจะกินเป็นเหรอลูก โอ้ เฮ้ยใครต่ออันนั้นอะ
ต่อให้
ต่อให้ป้าโน้ตวันเกิด
โอ
กับพีพี
้
ณนนท์
จริงเหรอ
ซิดดาวก่อน
โอ้โหต่อสูงมากเลย
ซิดดาวก่อน ซิดดาวเดี๋ยวเราเอาให้ หนูว่าระวังตกนะ
<laughs>
ไม่ที่น้ำดื่มรอเนี่ยไปกินเนี่ยแหละ นั่งลง
ให้เอาสติ๊ก
อ่ะ กินในถ้วยลูก
กินในถ้วยค่ะ
จานนี้จะหาไม่เจอ
เอาสี
กินในถ้วยไปลูก
โอ้มีถ้วยด้วยเหรอ
ใช่ เอาเลย
พร้อมไปว่ายน้ำไหม
อัญญาอัญญาก็เอาลูกอันเนี้ย
นี่ค่ะ
พี่เอาอันนี้เหรอ
พี่ก็แค่ไปหยิบช้อน
ตกลงมันคือไส้อะไรอ่ะ
เกรฟนะคะ
สตรอเบอรี่
พี่ซีเอาอันนี้เหรอไม่ใช่เอาอันนี้เดี๋ยวเราตัดให้กันตัดให้ Can cut but I am a good professional cutter. I can.
โอ้ be careful.
Hooray! ใส่เค้กพี่จะอยู่
คัพเค้กคืออย่างนี้ต่างหากที่ทุกคนนิยามไม่ใช่หรอก นี่
มันต้องอย่างนี้
คัพเค้กอันนี้คือคัพเค้ก
เราใช่ทำแบบนั้น
ไม่เอา
น้องพีเอาอะไรลูก
ไม่เอาอะไรเลย
เอ้าจริงเหรอทำไมอ่ะ
อย่า
น้องพีไม่กินอะไรเลยเหรอ กินกับพ่อไหม กินกับพ่อดีกว่านะ
ไม่
ทำไมอ่ะ กินกับพ่อเถอะ
โอ้ my
อัญญาลีทำอะไรกินได้ไหมน่ะ
จับแล้ว
จับอย่างนี้สิคะลูก อย่างนี้ลูก
ใครจะกินนมแอลมอนด์
เอากูแก่ขึ้นแล้ว
อัญญา อร่อยไหมคะ อยากกินเค้กรูปอะไรอยู่คะ
ไปไหนตกลงอัญญากินเค้กอะไรคะ เอาอะไรหนูเอาอันนี้เหรอ
โอริโอโอริโอ
งั้นมานั่งตรงนี้ดีๆมาลูกมา
เฮ้อันนั้นรสอะไร เปิดเปิดเปิด
มีถ้วยไหมครับ เดี๋ยวหนูกินหก ให้ป้านุชแกะให้ป้านุชแกะให้น้องพีหน่อยครับหมอพูดกับป้านุช
อะไรมันเอาไปอันหนึ่งได้
อัญญาลีมานั่งกินตรงนี้สิลูก
เอาไปอันหนึ่งได้เพราะว่ามันคือวันเกิดป้านุช
อ่ะเอาถ้วยไปอีก
วันนี้
ป้านุชเขาไม่กินหรอกป้านุชเขาให้น้องพีอยู่แล้ว
แต่มันคือวันเกิดป้านุช
โอเคมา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  ขอบคุณค่ะ
ลองกินตรงนี้มันจะให้แบบนี้สูงขึ้น มันมีชอบเลยค่ะ
ไม่เอาไม่เปลี่ยนนะ ให้แค่คนละถ้วยนะลูก ได้แค่คนละถ้วยลูก หนูเลือกเอง
แล้วเราเทนมแล้วมันเข้าไปข้างใน
ไหนน้องพี present ซิอันนี้หนูต่อเหรอ ถ้าพ่อออกชิ้นหนึ่งมันจะพังไหมครับ ให้มัน
เราไม่ไหวเรา
เวียนหัว
ใครเอาเค้กสตี
โอเคได้
ใครเอา
ไม่ ที่หลังถามด้วย
ป้านุชเอาสติ๊กไหม
เอาละ เอาพอ เอาพอ
มาไม่เอาอะไร พี่ใส่ลุงพี่ใส่ลุงเอาอะไร Hey, who doing that? Who that, Daddy?
อันนี้คืออันนั้นใครจะเอา
อ๋อใส่
พี่มากินตรงนี้มา
แก้มนี้เลยเหรอ
พี่ใส่ลุงพี่ใส่ลุงเอาเค้กอะไรเอาเค้กสติ๊กไหม พี่ใส่ลุงพี่ใส่ลุงเอาเค้กสติ๊กไหม
พี่แต่ลุงไม่เอาขอบคุณค่ะ
เอาเค้ก
น้องพีไม่ได้กินแล้วลูกพีไม่ให้กินไปนั่งดีๆเลยไม่งั้นไม่ต้องกิน
ไปดูพิธีดีกว่า ไปดูอัญญา พิธีไปนั่งด้วยกันกับน้องเร็วปะ
นั่งข้างอย่า บนโซฟาครับเลอะพี่นั่งข้างล่างข้างล่าง
ได้สิ เดี๋ยวพี่แต่ลุงเอาให้อัญญา
อ๋อก็หยิบน้ำมาสิ
อ่ะ
นี่คือส้อมที่จะใช้เหรอทำไมระวัง
เออ โอเค
พี่อย่าเดินกินสิลูก พี่ไม่เดิน
ดีไหม อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมคะ โอ้ยอ้วน น้องยังกินไม่ได้นะคะช็อกโกแลต <laughs> พี่วาล่ะ พี่วากินอะไรไหมคะ มันใกล้เกิน step back เร็ว step back step back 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 too close too close too close พี่ทีเดี๋ยวมันหกบนโซฟาครับ
แก้วน้ำส่งให้พ่อพี่ระวังมันกระเด็นมานะ
พี่ทีลงมันกินข้างล่างได้ไหมเดี๋ยวหมามีว่าเนี่ยนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ โอเค นี่เฟรมแห่งความสงบ อัญญาไอวานไอวานหนูกินเค้กไหมคะ ไอวาไม่เอา อัญญาป้อนไอวาหน่อยเร็ว อัญญาป้อนพี่ไอวาหน่อย อ๋อ ไปแล้ว เอลิซา thank you for being so nice. Happy birthday เต็มไปหมด โอ้โห ไอ้อ้วง พ่อดูวิธีกินเค้กดิ พิธีมันหยิบขึ้นมาทั้งสามเหลี่ยมแล้วกัด พิธีกินเค้กพิธีหยิบขึ้นมาทั้งสามเหลี่ยมแล้วกัด ตลกมาก นู่นเขาให้อัญญาป้อน
มาเค้กไหมคะป้อนพ่อได้ไหม
ค้างดีมากเลยอะ ทุกคนมันแหลกปะมันแบบ โอเคหายละ เมื่อกี้มันค้างอยู่ เลื่อนลงมาใจ นี่ไงอัญญาป้อนพี่เอวาหน่อยได้ไหมคะ นี่เดี๋ยวอ้าว หาย
ป้อนพ่อแล้วกัน ได้ไหมป้อนพ่อได้ไหม ได้ไหมคะ ป้อนพ่อได้ไหมล่ะ
พี่ทีอย่าเอามือเลอะมาป้ายเบาะนะลูก
น่ารักจัง
หนีกินบ้าเค้ก
นี่ไงอัญญาพี่เอวาว่างแล้ว
ป้อนพี่อันวันหน่อย
เดินไปหา อากงไป
หนูไม่มีแทบไม่มีเนื้อเค้กเลยลูก
หนูแบ่งพี่วานกินทำยังไงเดี๋ยวสิ
พ่อตักให้มา ป้อนป้อนป้อน
เอา
ไอวา
นู่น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 
เฮ้เฮ้เฮ้ แต่ลุงระวังเหยียบขนมเค้กพี่ทีนะ
โอ้
เลอะเทอะมากเลย
พี่ทีก่อนจะเช็ดมือพี่ที
แบบนี้บอกให้หนูเดินไปหาอากงไง
ไปบอกพี่ก่อนเลยจ้ะ
อากงไม่ได้ยิน
ก่อนที่จะไป
อยู่ตรงนี้ดีกว่าไม่ไปไหนละ
เพราะว่าอาจจะดราม่าเราไปแล้วด้วยซ้ำก็ได้
ไหนดูคอมเมนต์สิ เห็นพี่ทีกินก็มีความสุขพี่ทีกินคำใหญ่เบลเลอร์เบล่า Happy birthday ไอวาหายพี่ทีก็หาย อาพักถือ วันนี้ฉันกินเค้กค่ะเอออัญญาวันนี้อัญญากินอะไรอัญญาพูดว่าวันนี้ฉันกินเค้กค่ะให้หน่อย
ไม่ใช่อะเอาไปเทไปเท
ไม่เอาค่ะ
ขอพ่อกินหน่อยได้ไหมคะแลกกัน
To the party seriously.
อัญญา
อัญญาเอาเค้กนี้ไหม
เสียงดังๆได้ไหมอ่ะไหนวันนี้ฉันกินเค้กค่ะ
เหมือนไม่ได้กินเค้กมานานเพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงวันเกิด แต่พอเดือนตุลานะโห
อุ้ย
กินกันมาหวานขึ้นเลย
พอละ
ระวังเหยียบเค้กอ้าย
อัญญา
สนะเอาทิชชู่ให้หน่อยดิ
อัญญาคะกินเค้กด้วยได้ไหมคะ
ไม่อาทิตย์หน้าไม่มีเรียน
พี่ไอวามันใกล้เกินไปไหมคะ มันใกล้เกินไปไหมคะ
สวยทำอะไรอยู่คะ
เลิกเล่นทั้งคู่เลย
แต่นี่นะจะบอกว่า
เลิกเล่นทั้งคู่เลย
พอแล้วลุงอยู่ไลฟ์พอ
<laughs> เอาไป เอาไปเลย
ทุกคนไปละ ค่ำคืนนี้ขอให้มีความสุข บ๊ายบาย บ๊ายบายครับอย่าลืมไปดู YouTube กันนะ มีแต่คนถามว่าป้านุชอายุเท่าไหร่อ่ะบ่อยที54ป้านุชอายุ54นะ พี่ฟ้าไปไหนพี่ฟ้าขอลา ฟ้าลาไปเที่ยว แล้วพี่วา bye bye พี่วา bye bye หน่อยได้ไหมคะ เยวา พี่วา bye bye หน่อยได้ไหมคะ bye bye ค่ะ อ่ะ ไปแล้วทุกคนอ๋อนี่ใกล้ 2 ทุ่มแล้วเดี๋ยว 2 ทุ่ม ไปดูคลิป